เรามีมุมวิเคราะห์คุณผู้ชมของสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้นะครับจากสองนักรัฐศาสตร์ชื่อดังนะท่านก็มีความเห็นมีทัศนะต่อรถแมพของการเมืองนะการเลือกตั้งของไทยต่อจากนี้ผ่านมาทางบทสัมภาษณ์นะของ
อืม ครับ อือฮึ ครับ
thaipost ซึ่งลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์
ครับ ฉบับวันนี้
แต่ ฉบับวันนี้เลยแต่เราจะหยิบมาให้คุณผู้ชมฟังกันก่อนในรายการ
ครับ ใช่ ครับผม
Have a Good News ก่อนนะครับท่านแรกคุณผู้ชมครับนั่นก็คือท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไชยยันต์ไชยพรนะครับท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์ก็ได้ประเมินสถานการณ์เมืองไทยครับในช่วงต่อจากนี้ไปนะถึงเลือกตั้งใหญ่นะครับในปีหกหกนะท่านก็คาดว่านะครับความพยายามนะฮะท่านมองว่าอย่างนี้ว่าความพยายามที่จะออกมาประท้วงรัฐบาลเนี่ย
ครับ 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 อืมว่า อืม
นะในช่วงของเอเปกเนี่ยมีแน่นอน
ท่านบอกว่ามันน่าจะมี
เออท่านว่ามันควรจะมี
ครับ แล้วก็ควรจะมีด้วยใช่ไหมฮะครับ
ใช่เพราะท่านมองว่าการที่รัฐบาลปล่อยให้มีคณะหรือว่ากลุ่มบุคคลเนี่ยออกมาประท้วงในช่วงการเลือกตั้งเอเปกเนี่ยโดยที่มีผู้นำจากหลายหลายประเทศเข้ามาเนี่ยท่านถือว่ามันมองได้หลายแบบ
อืม อืม อ่า
แบบแรกเนี่ยคือมันควรจะมี
อ่าฮะ
เพราะว่ามันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยถูกมองว่าเรามีเสรีภาพเต็มที่
ในการแสดงความคิดเห็น
ใช
คือ่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันจะดูเหมือนว่าเราไปคุม
เออโดนบังคับ
หรือไปโดนบังคับไปจัดการ
เออโดนเหมือนว่าไม่เอากฎหมายไปปิดปากไหม
ก็คือ อืมครับ
รัฐบาลไปปิดปากไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ อาจารย์ชยันเลยก็มองว่าควรจะปล่อยให้มีการชุมนุมดีกว่าแต่ว่ามีการจัดการให้อยู่ในกรอบในระเบียบในกฎหมาย
อ่าใช่ ใช่ ถูกต้องฮะก็คือมีการชุมนุมได้จะส่งบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเคารพหลักสิทธิและเสรีภาพของบุคคลในการแสดงความคิดเห็น
ครับ ครับ อืม อืม
เพียงแต่ว่าต้องมีกรอบที่ชัดเจนไม่ให้มันลุกลามบานปลาย
อืม อืมครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่าท่านบอกว่าอย่างทุกประเทศเนี่ยคุณผู้ชมในต่างประเทศเวลามีการประชุมสำคัญใหญ่ๆๆเนี่ยนะก็จะมีการประท้วงอยู่แล้วเอ่อในทุกประเทศเขาก็มี
มี มีอยู่แล้วครับครับ ครับเขามีอยู่แล้วครับ
อ่าเพราะถือว่ามันเป็นโอกาสที่ผู้นำแต่ละประเทศมา
อ่าครับ
ใครก็อยากมาแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคุณก้องเออก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืมใช่ใช่ ก็อาจารย์ยังระบุเลยครับว่าถ้าเงียบสงบไปเสียเลยนะครับ
ครับ
ก็จะดูผิดปกติครับ
ครับเออ
ซึ่งมันก็จริงนะฮะในมุมในอีกมุมหนึ่งคือมันก็ดูผิดปกติจริงๆว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่มีอะไรที่แบบว่าแสดงความคิดเห็นอะไรกันเลยอะไรอย่างนี้
ก็จริง อ่า เพราะจริงๆทางทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็จับตาดูรัฐบาลไทยอยู่ถูกไหมฮะว่าภายหลังจากคดีแปดปีท่านนายกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ อ่าถูก อืม
ก็มีคนที่ไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามันจะสงบเงียบจนเกินไปเนี่ยมันก็ดูอะไรนั่นแหละอย่างที่คุณก้องบอกถูกไหมฮะ
อืม ใช่ใช่อาจารย์เลยบอกนะฮะว่าควรเปิดให้มีการชุมนุมหรือแสดงออกนะครับก็น่าจะทำให้บ้านเรานะครับมีเสรีภาพไม่ต่างจากประเทศตะวันตกหรือหลายประเทศนะครับที่
ครับ ครับ
เวลามีการประชุมอะไรกันเนี่ยก็จะมีคนในประเทศนั้นออกมาประท้วงผู้นำครับที่เข้าร่วมประชุมหรือผู้นำของประเทศตัวเองครับ
ใช่แล้วแล้วก็อาจารย์ยังบอกว่าอีกมุมมองหนึ่งที่น่ามองคุณก้อง
อ่า เรื่องอะไรครับ
นั่นก็คือการควบรวมพรรค
อืมใช่นี่คือเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่เราเห็นแล้วจากพี่โอนะฮะเราเห็นจากพรรคชาติพัฒนากล้าใช่ไหมครับที่เราเป็นพรรคของคุณกรณ์รวมกับทางพรรคชาติพัฒนาคุณสุวัจน์นะครับแล้วก็ล่าสุดที่มันอาจจะยังไม่จบในทันทีแต่ว่า
เออ ใช่ ใช่ ครับ ครับ ครับ
พรรคตระกูลสร้างอย่างสร้างอนาคตไทยแล้วก็ไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยกับอาจารย์สมคิด
อืม อ่า รวมถึงเศรษฐกิจไทยอีกของคุณธรรมนัสเหมือนกัน
อ่า ครับก็จะมีโอกาสที่จะควบรวมกันแล้วก็ยังมีอีกเป็นไปได้ว่าจะมีการควบรวมกันอีกมากกว่า
อ่า ใช่
พรรคที่เราเกิดอ่านถึงนะครับอาจารย์อาจารย์มีมุมมองไงบ้างครับพี่โอครับ
ครับ อาจารย์บอกว่าที่น่าจับตามองเป็นพิเศษนะฮะบอกว่าก็อย่างที่นะอาจารย์คิดว่าน่าจะมีการย้ายพรรคหรือว่าควบรวมพรรคชนิดว่าฝุ่นตลบคุณก้อง
ครับ อืม
นะเพราะว่าถ้าอาจารย์บอกว่าพรรคพวกเรียวไซส์แบบพรรคจิ๋วพรรคเล็กหรือแม้กระทั่งพรรคขนาดกลางนะคุณผู้ชมเขาบอกว่ากลัวว่าคราวหน้าเนี่ยจะไม่รอดในการเข้าสภาเพราะว่าไปเจอบัตรเลือกตั้งสองใบ
ครับ อืม ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วก็ไปเจอที่อาจจะต้องหารร้อยด้วย
อืม
คะแนนปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
ตรงนี้ก็แค่แค่จะแย่แล้วนะฮะแล้วยิ่งเป็นพรรคเล็กพรรคจิ๋วเนี่ยเกรงว่าจะหายไปเลย
ใช่ อ่า หายไปเลยครับ
นะฮะแล้วก็อาจารย์ยังบอกว่าเอ่อเวลาไปหาเสียงเนี่ยอย่างพรรคเล็กเนี่ยเวลาไปหาเสียงนะถ้าย้ายพรรคไปแล้วแล้ว
อืม อืม
ควบรวมพรรคไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาออกหาเสียงเนี่ยต้องอธิบายกับประชาชนดีๆ
อืม
นะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยต้องบอกประชาชนว่าทำไมถึงย้าย
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนตอนเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยก็หาเสียงชนิดเชียร์พรรคที่ตนเองสังกัดนะครับอย่างเอาเป็นเอาตายแต่คราวนี้เนี่ยย้ายพรรคไปแล้วเพราะอะไร
ครับ เอาเป็นเอาตาย ครับ ก็อ่าต้องอธิบายเพราะว่าอย่างคนรู้ว่าเอ้ยอยู่พรรคนี้อาจจะไม่ได้เป็นสสหรือเปล่าหรือต้องย้ายเพื่อโอกาสที่ดีกว่าหรือเปล่า
เออ แต่คนจะดูว่าไม่ยึดมั่นไหม
อ่ามันก็จะมีประเด็นนั้นขึ้นมาก็คือพูดง่ายท่านสสคนนั้นหรือผู้สมัครคนนั้นเนี่ยก็ต้องอธิบายประชาชนในพื้นที่ของตัวเองที่ตัวเองลงนะฮะว่าเราเนี่ยเหตุผลในการย้ายคืออะไร
ใช่ไหม อ่า ครับ อ่า
หรือว่าเราแค่ต้องการยึดติดตำแหน่งหรือเปล่าเออ
หรือเราจะต้องการย้ายแค่ให้ได้มีเก้าอี้เข้าไปในสภา
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะคือบางทีมันก็ต้องมองไปที่อุดมการณ์ด้วยเพราะว่าเมื่อตอนหกสองเนี่ยอุดมการณ์แรงกล้าไง
ใช่ครับ อืม อืม
เมื่อตอนนั้นใช่ไหมเออพอมาถึงตอนนี้ปุ๊บดูท่าทีแล้วอ่ะ
ครับ ดูดูเป๋ๆก็เลยว่าย้ายพรรคดีกว่าหาที่เกาะใหม่อย่างนี้นะฮะ
เออเออ ถูกต้องเออ
อันนี้ก็คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์ชยันนะครับ
ครับ
ได้มองเอาไว้นะครับ
แล้วอาจารย์บอกว่ามันน่าจะออกมาในรูปแบบนี้แหละ
อืมครับอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์ไชยยันต์นะครับพี่โอยังพูดแล้วก็จับตาอยู่นั่นก็คือเรื่องของ
ครับผม ครับ
list บัญชีรายชื่อครับคือสสบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคครับเพราะว่าพอมันเกิดการควบรวมแล้วก็มีพรรคอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
มันต้องมีการเรียง list กันใหม่ไงฮะ
โอ้โหแน่นอน
ซึ่งมันก็จะแบบว่าเออมันต้องจับตาดูเหมือนกันว่า
อ่ะคุณก้องนึกภาพเนาะถ้าสมมติว่าเรามีทั้งหมด
ครับ
สามสี่ พรรคไปอยู่ในพรรคเดียวกันอ่ะ
ครับ อืม
มันจะเรียงกันยังไงอ่ะ
ครับก็อย่างเช่นบอกว่าอาจารย์บอกว่ากรณีพรรคมากเนี่ยกระบี่มือหนึ่งมือสองที่ควรจะเป็นดาวเด่นดึงดูดให้คนเลือกนะครับในฐานะที่เจาะขึ้นเป็นรัฐมนตรีครับก็จะมีการแตกกระจายกันไปคนละทิศละทางนี่หมายถึงว่ากรณีมีพรรคเยอะๆเยอะๆนะฮะดังนั้นเนี่ยแต่ละพรรคก็จะมีปัญหาเรื่องของการหาดาวเด่นมาเรียงสิบหรือสิบห้าอันดับในบัญชีรายชื่อเพื่อดึงดูดการเลือกตั้งดึงดูดคะแนนเสียงนะครับผมเชื่อว่านะครับหาดูสวยหล่อเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้ถึงสิบอันดับหรอกแต่ละพรรคเนี่ยก็คือจำนวนถ้าพรรคมันมากเกินไปนะฮะ
ครับ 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 อืม อืม อ่าอ่า
ก็ยกเว้นจะมีพวกหน้าใหม่เข้าวงการนะครับซึ่งก็ต้องจับตาดูกันนะว่าจะมีกระบี่ที่เก่าของจากวงการอื่นแต่มาใหม่ในวงการเมืองว่าเป็นใครบ้างหรือเปล่านะครับก็
การเมือง เออนะฮะ
ตรงนี้อาจารย์บอกว่าก็น่าลุ้นสนุกดีเพราะว่าถ้าจำนวนพรรคมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สองขั้วเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้เราบอกจริงๆก็ถึงแม้จะรวมนะแต่พรรคก็ยังเยอะอยู่นะ
ครับ อ่า ฮะ
ซึ่งแต่ละพรรคเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีแบบดาวเด่นของแต่ละพรรคเยอะบางคนก็
ใช่
สามคนแล้วที่เหลือก็เราก็ไม่รู้จักแล้วอาจจะไม่ใช่นักการเมืองที่แบบเขาคือใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับ
ทีนี้อาจารย์บอกว่าเนี่ยต้องจับตาดูว่าแต่ละพรรคเนี่ย ว่าจะมีใครมา
พอควบรวมแล้วมันจะมันจะรูปร่างออกมายังไง ถูกไหมเพราะว่าสาม
อืมครับ
สี่ พรรคมารวมกันแต่ละพรรคเขาก็มีคนเจ๋งๆ
ครับ อืม อืม
ที่จะต้องไปอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ที่จะต้องขึ้นเป็นแคนดิเดต
ครับ ถูกครับ ครับ อืม
ถูกไหมฮะคราวนี้พอมารวมกันแล้วเนี่ยปัญหาก็คือมันจะเรียงลำดับกันยังไงล่ะ
ใช่มันจะมีเรื่องประเด็นนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
อ่า
ฉันก็เก่งคุณก็เก่งนึกออกใช่ไหมฮะใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของพรรคล่ะ
อ่า นั่นสิ
ทางซีมันก็จะเป็นเรื่องที่ต้องตกลงกันซึ่งต่อไปเนี้ยผมว่ามันจะเป็นประเด็นที่ทางพรรคการเมืองเวลาเขาเจรจาควบรวมกันนะฮะเขาก็ต้องดูว่าเขาจะยกใครคือก็ต้องเขาผมว่าเขาต้องมีการโหวตกันในพรรคแหละแล้วก็อาจจะต้องดูคะแนนดู
ครับ อืม
นโยบายว่าเอ้ยแต่ละคนเนี่ยใครจะเหมาะกับเป็นผู้นำของ
ครับ
ของภาพเพื่อจะดึงดูดคะแนนอ่ะ
ครับครับ
อันนี้ก็คือเป็นประเด็นหนึ่งที่แบบว่ามันก็น่าจะต้องติดตามดูนะครับว่าภายใต้สถานการณ์การเมืองในรูปแบบใหม่ที่มันเปลี่ยนแปลงกติกาไปนะฮะ
ครับ
มันจะทำให้การจัดบัญชีรายชื่อเนี่ยต้องแบบลงความละเอียดกันขึ้นหรือว่าจะต้องมีการมารวมกันหลายพรรคเนี่ย
ครับ
มันจะเรียงยังไงซึ่งก็แต่ละเราต้องจับตาแต่ละพรรคเองแหละว่าเขาจะจับมือกันยังไงแล้วก็เขาจะใครจะขึ้นใครจะถอยมันต้องมี
อืม ใช่ อ่า
นะครับ
ก็คืออาจจะเป็นการตกลงกันก่อนที่จะควบจริงแต่อาจารย์บอกว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยมันจะได้เห็นแน่
อืม ครับ
ความเป็นฝุ่นตลบอย่างเงี้ยแล้วต้องจัดสรรกันยังไงภายในพรรคที่จะไปรวมกันใหม่
อืม ครับ ครับก็เนี่ยอาจารย์ยังบอกเลยครับว่าพอมันเกิดเกิดปัญหานี้ขึ้นมาในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเห็นว่าการพยายามควบรวมที่ล้มเหลวก็เป็นไปได้ครับว่าเพราะว่าแต่ถ้าล้มเหลวจะหาทางเข้าสภาอย่างไรนะครับแล้วผู้สมัครจะย้ายสังกัดเข้าพรรคทันเวลาที่กำหนดไว้ตามกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
นะครับ อ่า อ่า อืม ครับ
ก็อาจารย์บอกดูทรงแล้วก็มีความน่าเหนื่อยใจแทนเหมือนกัน
อืม
ครับเชื่อว่าจะได้เห็นนักการเมืองเด่นๆเนี่ยจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับถอดใจแล้วก็อาจจะไม่เห็นหน้าเขาเป็นผู้สมัครในคราวหน้าก็เป็นไปได้ว่าแบบ
คือถอดใจไปเลยเหรอ
คืออาจารย์มุมมองอาจารย์ชยันมองกันว่าแบบ
เออเออเออฮะ
คือเรียนไปเรียนมาแบบ list ฉันไม่ติดดูแล้วไม่น่าจะติดมันแล้วมันตี
อืม คือมันรวมกันไม่ลงว่างั้น
อ่ามันก็อาจจะแบบเป็นการควบรวมที่แบบไม่สัมฤทธิ์ผลตามความคิดของเขาเขาอาจจะแบบเออ
เออ ครับ
งวดนี้ไม่ลงก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีถอนตัวนี่คือมุมมองอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ ฮะอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์มองนะอาจารย์บอกว่าที่น่าจับดูที่สุดนะคุณผู้ชมจับตาดูที่สุดนะครับก็คือการจัดวางแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรค
ครับ ครับพี่โอ
อาจารย์ว่าปกติแล้วเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยแคนดิเดตก็จะต้องเป็นสมาชิกพรรคถูกไหมฮะแล้วก็ลงรายชื่อลงในบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งอันดับสองหรืออันดับสาม
ครับ ครับ อ่าครับ
เออนะถ้าลงครบสามตามโควต้า
อืม
นะถ้าส่งครบนะฮะคราวนี้อาจารย์ก็มองไปที่พรรคของพลังประชารัฐ
ครับ นั่นแหละคือเป็นตัวแปรเลยเพราะว่าพรรคอื่นเนี่ยเขาชัดเจนหมดแล้วที่จริงก็ไม่ชัดเจนหรอกแต่ว่าเราก็รู้ว่าพอจะเป็นใครแล้ว
เอ อ ใช่ แต่เขาก็ยังชัดกว่า
อาจจะชัดเนี่ยเขาชัดกว่า
คือเขาก็ตั้งธงลุยเรียบร้อยแล้วแต่มีอยู่พรรคหนึ่งคลุมเครือตลอดเวลา
ใช่ใช่ เจอก็ยังคลุมเครืออยู่ตอนนี้
เออนะอาจารย์ก็บอกว่าพรรคนะฮะถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรจะเป็นคนที่เป็นแคนดิเดตนะลุงตู่จะยอมเป็นสมาชิกพรรคใดพรรคหนึ่งหรือไม่ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เพราะลุงตู่ก็ยังไม่เป็นทันทีนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ถูกต้องฮะ
in case ว่ายอมไปเป็นสมาชิกพรรคใดพรรคหนึ่งนะแล้วไปเป็นแคนดิเดตแล้วเกิดแทงผิดพรรค
ก็ เออ เออนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เอ่อถ้าเกิดแทงผิดพรรคปุ๊บเนี่ยคะแนนเนี่ยอาจจะตกทั้งลุงแล้วก็ทั้งพรรคได้
อืม
นี่อาจารย์มองแบบนี้
ก็คือใช่ครับ
นะฮะส่วนลุงป้อมนะฮะอาจารย์ก็มองว่าลุงป้อมเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคอยู่แล้ว
อืม
นะแล้วก็คิดว่าน่าจะยังอยู่ที่พลังประชารัฐต่อไป
ใช่ก็ครับ
นะแล้วก็มีน่าจะมีชื่อเป็นแคนดิเดตอย่างแน่นอน
อืม
นะครับแต่ว่าที่จับตาดูก็คือลุงตู่นี่แหละ
ลุงตู่นี่แหละครับใช่
จะอยู่พลังประชารัฐหรือเปล่า
จะเอายังไงจะเอายังไงครับ
เออจะเอายังไงนะครับถ้าอยู่คุณผู้ชมถ้าอยู่นะครับสองลุงเป็นสมาชิกพรรคกันทั้งหมดแล้วก็เป็นแคนดิเดตทั้งคู่นะฮะก็โดยหวังกันว่านะครับว่าสองลุงเนี่ยจะเรียกคะแนนเสียงเนี่ยได้เยอะอาจจะลงเอยเป็นการจับปลาสองมือก็คือเรียกว่าไม่ได้คะแนนกันทั้งคู่
ครับ ครับ ก็คืออาจารย์ก็ยังมองแบบว่าเอ้ยไม่แน่บางทีแบบแผนมารวมกันจริงก็อาจจะไม่ได้คะแนนก็ได้
เออ ก็คือชูทั้งสองคนเหรอ
อ่า
ชูทั้งลุงป้อมชูทั้งลุงตู่เออคนเลือกมันก็จะงง
อ่า ก็ ใช่
มันก็จะดูคลุมเครือ
ใช่ก็ถูกต้อง
ถูกไหม เพราะลุงตู่ก็เลยแค่สองปี
ถูกต้อง
เออนะฮะ
ครับนี่คือเป็นเรื่องหนักใจของทางพลังประชารัฐเลยนะฮะเพราะว่าเป็นพรรคที่คลุมเครือที่สุด
อ่า เออแต่เขาจะหนักใจหรือเปล่าสิ
อันนี้ผมไม่รู้แต่ผมว่ากลัวว่ามันจะมีสสบางคนที่บอกว่าเอ้ยไม่รู้ไม่ชัดเจน
เออ
ฉันต้องย้ายเออเพราะกลัวยุบสภาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายพรรคไม่ทัน
ไปละ อ่า ไม่ทัน
อ่ามันก็จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าชลมะอลหม่านอยู่ในแวดวงการเมืองนี่แหละฮะ
ครับผมแน่นอนแหละผมว่าหลังหลังเอเปกเนี่ยมันต้องได้เห็นอะไรแหละ
เออ อืม ครับ
นะฮะ
อาจารย์นะครับพี่โอ๋ครับอาจารย์ไชยยันต์นะครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ไชยยันต์ยังมีวิเคราะห์เรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะครับ
ครับ ครับ
ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนะครับบอกว่าอาจารย์วิเคราะห์อย่างนี้ว่าในกรณีลุงตู่ที่จะอยู่ได้อีกถึงแค่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยจะมีนักการเมืองมากแค่ไหนที่จะยอมลงทุนกับลุงตู่สองปีแล้วก็ให้ลุงป้อมรับไม้ต่อครับก็บอกว่าอาจารย์บอกว่าหากลุงตู่เกิดได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็โดยสสพลังประชารัฐก็ดีหรือพรรคร่วมรัฐบาลก็ดีนะครับรู้ว่านะฮะลุงอยู่แค่สองปี
หกสิบแปดห้า อ่า ครับ อืม
ก็จะเกิดปัญหาไม่เชื่อฟังลุงตู่เท่าไหร่อ่าเป็นไปได้
อ่าเพราะก็จะเพราะเวลาจะฟังอะไรก็ลุงตู่สองปีนี้ลุงป้อมสองปีหลัง
อ่าเดี๋ยวอีกสองปีหน้าอ่าใช่มันจะเบิดกลายเป็นว่าอย่างนี้ฮะว่าทีนี้มันต้องฟังลุงป้อมด้วยไงเพราะว่าอ่านบอกว่าลุงป้อมรับไม้ต่อใช่ไหม
เออ อืม เออ
กลายเป็นว่า
หรือบางคนสสบางคนอาจจะรู้ว่าเดี๋ยวลุงตู่เขาไปแล้ว
อ่าครับ
ใช่ไหมก็อาจจะดื้อแพ่ง
ก็จะไม่ ดื้อแพ่งเลยไม่ฟังเลยเนี่ยก็กลายเป็นว่าอาการจะหนักกว่าที่เคยเพราะว่ามันถึงอาการในการบริหารจัดการนะครับว่า
อ่า ครับ
จะเกิดปัญหาเขาเรียกว่านะฮะข้าสองเจ้าบ่าวนะครับก็คือหมายถึงว่าสอง
ข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย
เออ ใช่ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายครับก็คือกลายเป็นแบบเป็นคนที่มีสองมีหัวหน้าสองคนเนี่ยเอ๊ะสถานการณ์ของพี่โอเลยเนี่ยฮะ
เอออ่า อืม เออนะหลายเจ้า
หลายเจ้า
<laughs> ข้าหลายเจ้าบ่าวหลายนายคุณต้อง
บ่าวหลายนายเป็นคนบ่าวหลายนายก็จะลำบากนิดนึงนะฮะ
นิดหนึ่งนะ
ผมว่าเข้าใจผมว่าพี่โอ
คนเป็นบ่าวก็ลำบาก
ใช่
คนเป็นนายก็ลำบากสิ
สั่งไม่ได้ไอ้คนนี้สั่งติดคนนู้นคนนี้ติดคนนี้
อ่า อ่าถูก
อ่าโอ้โหตายตายตายครับ
นะฮะ <laughs>
ผมว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่แบบอึมครึมมากเลยนะฮะ
อ่า
เพราะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลุงตู่ไปอยู่พรรคอื่นล่ะเป็นแคนดิเดตนายกพรรคอื่นและลุงป้อมเป็นแคนดิเดตพปชร
อ่า ครับ ครับ
ก็บอกว่าอาจารย์มองว่าเขาจะแก้ปัญหาไปได้ระดับหนึ่ง
ระดับเดียว
อ่าแต่ก็จะกลายเป็นแข่งกันเองนะมันจะมีมุมแข่งกันเองแต่ว่าจริงๆมันคือเป็นการ
อ่ะแน่นอนแน่นอน
partner อาจจะ co กันว่าเออ
ครับ
เหมือนกับแบ่งกันแต่ว่าก็เหมือนยังไงก็ออกแนวแข่งกันเองอยู่ดีสมมติว่าลุงตู่ไปอยู่อีกพรรคหนึ่งอะพี่โอแต่ว่าพลังประชารัฐจะชูลุงป้อมแต่ว่าเราจับมือกันแล้วนะ
ถูกต้อง อืม อืม
เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะสืบทอดกันไปมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาลงเวลาลงไปเลือกตั้งอ่ะคน
อ่า คนเลือกอย่างเราจะสับสน
ใช่เราจะเลือกใครอ่ะเราต้องคิดเลยเราต้องคิดเนี่ยว่าเราเลือกใครสมมติเราเอ้ยเอาลุงตู่อ่ะแล้วเอาตู่ไว้ก่อนสองปี
อ่า อืมอืม
แสดงว่าพรรคลุงป้อมก็จะไม่ได้ <laughs> นึกออกใช่ไหมฮะ
เออถูกต้องถูกต้อง
เออ
มันไม่ใช่ว่าจับมือกันแบบเคลียร์กันแล้วว่าเราจะมาชูกันเองแต่ถึงเวลาคนเลือกถ้าเทไปที่ลุงตู่หมดเอาฝั่งนี้ก็จะไม่ได้แล้วใครจะมาหนุน
เออ ใช่ ครับ ถูกต้อง อ่ามันก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้นซึ่งตอนนี้ก็บอกว่ามันก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่ง
อ่า อ่า
ปัญหาในเรื่องของกลยุทธ์ในการวางแผนเลือกตั้งครับ
ครับอันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์ชยันนะคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะนอกจากนี้นะฮะอาจารย์ยังวิเคราะห์นะครับคุณผู้ชมไปถึงของสถานการณ์การเมืองของกลุ่มสามป
อืม
นะครับว่าต่อจากนี้เนี่ยจะอย่างไรนะครับอาจารย์บอกว่าอาจารย์เชื่อว่านะครับพลเอกประยุทธ์จะประกาศยุติบทบาททางการเมือง
ครับ อืม
เอ่อส่วนพลเอกประวิตรนะฮะจะไปต่อ
อืมอันนี้เป็น
ส่วนพลเอกอนุพงษ์เองก็
ครับ
น่าจะไปต่อเช่นเดียวกัน
อืม
เออนะครับก็แกบอกว่ากรณีที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
นะเหลือเทอมของการเป็นนายกอีกแค่สองปีเนี่ยสิ่งนะที่อาจารย์บอกว่าน่าวิตกที่สุดก็คืออาจารย์เดาผิดนะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ต่อแล้วก็มีพรรคการเมืองต่างๆมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์โดยการประกาศหาเสียงนะครับว่าเห็นด้วยกับพรรคการเมืองที่ต้องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เช่นพรรคก้าวไกลและหนึ่งในการแก้นั้นก็คือยกเลิกกำหนดแปดปี
อืม ครับ อืม อ่า ครับ
คือแก้กฎหมายเลยว่านายกไม่ต้องแปดปีแล้ว
อ่า อ่า
นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันนะฮะรัฐบาลก็ยอมแลกกับการแก้ไขอื่นๆที่พรรคต่างๆอยากแก้ต้องการให้แก้ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆอาจารย์บอกว่านึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าภาพอนาคตทางการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรโอ้ถ้ามีดีลนี้นี่น่ากลัวมากนะ
อืม อ่า ครับ
เออนะฮะ
มันแต่ว่ามันเป็นมันจะดูเป็นดีลที่แบบค่อนข้างจะ
เกิดยากเหมือนกันนะ
เกิดยากแล้ว
เออนะครับที่
แล้วก็มันดูแบบฝืนความรู้สึกประชาชนค่อนข้างมากอะครับแบบว่าเฮ้ยฉันเพื่อจะไป
อันแน่นอนแน่นอน
จับมือเพื่อจะขอแก้รัฐธรรมนูญเพื่อจะขออยู่ต่ออย่างเงี้ยมัน
เออ อ่า
มันจะฝืนความรู้สึกประชาชนไปนะครับ
ใช่ แต่คุณเปลวก็บอกว่านะครับคุณผู้ชมการเมืองอ่ะมันไม่มีเรื่องอะไรแน่นอนอยู่แล้ว
อืมมันไม่ตายตัว
เออไม่มีอะไร
มันคือประโยชน์มันคือผลประโยชน์ที่สามารถคุยกันตกลงกันนะฮะ
เออนะฮะมันไม่มีขั้นตอนที่เป็น step อย่างนี้อย่างเงี้ยมันไม่มีโดยเฉพาะยิ่งการเมืองไทยนะฮะเพราะนั้นก็ถือว่าอันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์ชยันนะครับนะ
อืมครับ อืม ครับอาจารย์ยังพูดถึงเรื่องทางลงด้วยนะครับพี่โอครับ
อ่า
เขาบอกว่าเรื่องของทางลงมุมมองของอาจารย์ต่อเรื่องการลงจากหลังเสือของสามปอครับโดยเฉพาะหลังเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็อาจารย์ระบุนะครับว่าถ้าลุงตู่เนี่ยยุบสภาประกาศยุติบทบาทเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าคนก็จะสรรเสริญครับแกก็ลงได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรครับก็สง่างามในการลง
ครับ ครับ อืม อ่าอ่า ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าสามอ่า
หมายถึงว่าอันนี้ต้องยุติไปทั้งสามเลย
ครับ อันนี้คือกรณีลุงตู่ก่อน
ครับ
ก็อันนี้เขายกของเคสลุงตู่แต่ถ้าเกิดสามปอประกาศสวยหมดลงหมดเลย
อ่าครับ
ก็ก็ยิ่งสวยใหญ่เลย
ก็จะสวยงามด้วยแต่ว่าจะตามโดนตามเช็คบิลไหมเล่า
ครับ อันนี้ไม่รู้ฮะ
เออนะฮะ
อันนี้ไม่รู้จริงๆ แต่ถ้าลุงตู่ประกาศคนเดียวพี่โอครับเพราะอาจารย์บอกว่าอีกสองคนไปต่อเนี่ย
ครับ อืม
สถานการณ์ก็จะเหนื่อย
อืม
อืมเพราะว่ามันก็จริงๆต่างสามสามคนเนี่ยเหมือนเขาต้องอยู่ด้วยกันเป็นน้ำเดียวกันอ่ะคือถ้าคนหนึ่งหลุดออกไปหรือจะลุงตู่ที่เป็นตัวแกนเนี่ย
อืม ครับ
ผมว่าอีกสองคนเหนื่อยจริงอาจจะไม่ได้เสียงอาจจะ
อืม เออเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วที่เลือกตั้งมาหกสองใช่ไหม
ครับ
นะฮะก็ที่มาถล่มทลายก็เพราะ
อืมลุงตู่
ลุงตู่นี่แหละเออ
ครับเป็นเป็นลุงตู่นะครับที่บอกอ่าฉะนั้นเนี่ยผมว่า
ครับ
ตามอาจารย์บอกทางออกที่ดูที่ดีสุดที่ดูสวยสุดก็คือประกาศลาทั้งสามคน
ทั้งสามปอ
อ่าสามปอ
ลาไปเลย
ลาไปเลยแล้วจะสง่างามสวยงาม
ลาไปเลยนะครับนะก็อาจารย์ยังบอกอีกนะฮะว่าแล้วทายาทล่ะคุณก้อง
ครับ อืมมีไหมควรจะอ่าควรจะวางทายาทไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ใช่ฮะอาจารย์ก็ฮะ
ก็เคยอ่า
อาจารย์บอกว่าก็เป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์กันนะครับว่า
ครับ
นะว่าว่าสามปอเนี่ยน่าจะวางทายาททางการเมืองไว้
อืม
เพื่อคอยระวังหลังนะครับ
ครับ
นะฮะก็อาจารย์บอกว่าก็น่าจะเป็นไปได้
อืม
นะฮะแต่อาจารย์ยังทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งคุณก้อง
ครับ ครับ
บอกว่าให้รอดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ
ว่าไงครับพี่โอครับ
เป็นปีที่เจ้าฟ้าทีพังกรนะครับรัศมีโชติจะอายุครบ
ครับ
ยี่สิบ พรรษา
ครับ
แล้วก็จะมีการสถาปนาณสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่สี่แห่งราชวงศ์จักรีคุณก้อง
อือฮึ ครับ
โดยจะต้องเสนอพระนามเนี่ยให้ประธานรัฐสภารับทราบแต่ไม่ต้องรับรอง
อืม
เอออาจารย์อาจารย์ก็ทิ้งท้ายประเด็นนี้เอาไว้
อ่าครับ
เออครับ